น้ำแดงน้ำแดง
นี่ปัดมดนะ
เหมือนเหมือนปัดมดเลยอะ
ปัดที่ร้องไห้
มันเป็นภาพในอดีต
แอบบ้านไบร์ทจะไปตบ
พ่อต้องช่วยแม่นะพ่อต้องช่วยแม่นะ
แสดงว่าแสดงว่าพี่ปิ่นเขาเล่นดี
ผมเกลียดอาจารย์ผมเกลียดอาจารย์
พี่ปิ่นเขาเล่นดี ตีบทแตก
ไบร์ทก็เล่นดีนะเขาถูก
แต่อาทิตย์ที่แล้วน้ำตาพี่ไหลเลยนะดู
เออ
สงสาร
แต่เมื่อวานนี้แบบฉากเยอะเนาะเมื่อวานนี้ไป
แต่ ฉากที่เกิดร้องไห้นี่เราเศร้าไปด้วยหัวเราะไปด้วย
ไอ้ยา
พี่ป้า
ใช่ไหม
เออ
เศร้าเป็น comedy ไปได้
ไปเล่นดราม่าหรือ comedy น่ะ
ละครเวทีผี
โอ้ย
ปีหน้า
ไบร์ทไป cast อีกทีเมื่อไหร่รู้ยัง
เห็นว่า เลื่อน
ไบร์ทไป cast อีกทีเมื่อไหร่อะใส่หัวคือ
อย่าถามไบร์ทไบร์ทไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่คือไม่ cast แล้วหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เวลา
I don't know
อันนี้อันเนี้ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องเดียวกับที่ไบร์ทเคยพูดใช่ไหม
อะไร
แมลงวัน
ต้องไม่ใช่คน
ถ่ายหน้าตัวเอง
เออดีแมลงวันตัวก็
เออคนมันสงสัยมันไม่ใช่ มันตอมน้ำมะพร้าวหรือเปล่า
ปากหวาน
ไม่ใช่ตอมน้ำมะพร้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่แมลงวันตัวเมีย
ดูไว้นะเดี๋ยวหาย
เอ้าแมลงวัน
แมลงวันตัวเมียชัวร์ไม่เป็นไหน
แล้วเอาปากไว้เรียบร้อยเออไว้ตวัดเข้าไป
ถ่ายทันไหม
เคี้ยวสิเคี้ยว
โอ้ยอย่ากลืนนะถ่ายทิ้งไป
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปตอมขี้ไว้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยก็ไบร์ทพูดเองไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยแล้วล่ะสบายแล้ว
รายการถ่ายกี่โมง
เชิญเชิญ
วันนี้แมนยูแข่งปะ
อะไร
หืม
วันนี้แมนยูแข่งปะหรือพรุ่งนี้
วันจันทร์นู่น
เออ
มาถ่ายรูปรวม
เออ
มาถ่ายรูปรวมเร็ว
ชอบนึกว่าวันนี้วันจันทร์นึกว่าเลยเสาร์อาทิตย์ไปแล้วอ่ะยังไม่เสาร์อาทิตย์นี่หว่า
ไบร์ทถ่ายนะ